แตนแตนแตนรถอีแตนวิ่งไปวิ่งมา แตนแตนแตนรถอีแตนวิ่งไปวิ่งมาเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาไปข้างหน้าแตนแตนไปข้างหน้าแตนแตนอ้าวแตนแตนแตนรถอีแตนวิ่งไปวิ่งมา แตนแตนแตนรถอีแตนวิ่งไปวิ่งมาเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาไปข้างหน้าแตนแตนไปข้างหน้าแตนแตนเอาไปแตนแตนแตนรถ
อีแตนวิ่งไปวิ่งมาแตนแตนแตนรถอีแตนวิ่งไปวิ่งมาเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาไปข้างหน้าแตนแตนไปข้างหน้าแตนแตน อ่าขอบใจมากเลยครับอ่าปรบมือให้เพื่อนหน่อย ตามเพื่อนตามเพื่อน
แสดงว่าตอนนี้ทุกคนได้ท่าแล้วใช่ไหมคะ ได้ท่าแล้วใช่ไหมคะ ได้แล้วนะอ่ะทั้งหมด